มังงะศึกษาหรือเติบโตและเรียนรู้นะครับไปกับการ์ตูน เป็นวิชาในกลุ่มหมวดสายวรรณกรรมนะครับ มังงะเป็นหนึ่งในวิชาที่เราเอามาเรียนรู้กันนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก มันเป็นเรียกว่าอะไรอะวัตถุดิบใกล้ตัวครับของเด็กๆนะแล้วก็เราตีความเขาว่าวรรณกรรมนะครับมันค่อนข้างกว้างมากๆในคลาสมังงะศึกษาครับเองนะครับเราเอาความเป็นมนุษย์ของตัวละครนะครับมาพูดคุยกันเนอะในหลากหลายรูปแบบมากเลยอะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งฐานความคิดความเชื่อของมนุษย์ ฐานความคิดความเชื่อที่มันแตกต่างกัน หรือแม้กระทั่งเหตุผลของคนแต่ละคนที่เลือกที่จะทำแบบนี้เพราะอะไร แล้วก็เป็นยังไงเลยครับ และสุดท้ายแล้วเรามองคนนะครับเท่ากับคนเท่ากันหรือไม่เลยครับมังงะจึงเป็นวัตถุดิบอย่างดีมากๆเลยครับประมาณนี้ครับที่จะชวนเด็กๆเข้าไปสำรวจตัวเองนะครับ แล้วก็ชวนเด็กๆนะครับเข้าไปตั้งคำถามกับสิ่งที่ตัวเองเนี่ยคิดหรือว่ายึดถืออยู่หรือว่าประกอบสร้างตัวเขาเองขึ้นมาเนะเพื่อทำการรื้อโครงสร้างครับภายในตัวของเขาแล้วก็ทำการสร้างนะครับทางเดินของเขาเองนะครับขึ้นมาใหม่ครับนะครับคือหัวใจสำคัญของวิชามังงะศึกษา ในมัธยมนะครับบางคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเอ้ยแล้วมังงะศึกษาเนี่ยมันมายังไงอะไรประมาณเนี้ยครับในประเทศญี่ปุ่นเนะมันมีการศึกษามังงะแรกสุดเนี่ยผมได้แรงบันดาลใจครับมาจากหลักสูตรหนึ่งนะครับของมหาวิทยาลัยที่ชื่อว่าโตเกียวเซกะเป็นมหาวิทยาลัยที่สอนเรื่องมังงะครับของโตเกียวเซกะเองเนี่ยนะครับเขาจะแบ่งการเรียนรู้ออกเป็น3ส่วนนะเปรียบเสมือนต้นไม้ต้นใหญ่นะครับต้นหนึ่งนะครับอาจจะค่อยๆจินตนาการตามไปก็ได้ครับว่า1ส่วนแรกครับจะเป็นส่วนรากครับที่เกิดขึ้นส่วนรากตรงนี้ครับ มันคือฐานความคิดความเชื่อครับเวลาเราจะศึกษาเรื่องมังงะครับเราก็จะศึกษาฐานความคิดนะครับความเชื่อในฐานะที่เป็นมนุษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมนะครับชุดความเชื่อต่างๆอะไรประมาณนี้ครับตรงนี้เขาจะนิยามว่าเป็น human power ของมนุษย์นะเช่นในนารูโตะใช่ไหมครับเรามีชุดความเชื่อเรื่องจักระซึ่งบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่จริงๆแล้วอย่าลืมว่าจักระก็เป็นชุดความเชื่อหนึ่งใช่ไหมครับของมนุษย์มีหลายๆคนครับเชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะครับมันก็น่าสนใจครับว่าเฮ้ยเราฐานความคิดความเชื่อเหล่านี้ครับมันประกอบสร้างกันขึ้นมาเป็นการ์ตูนได้อย่างไรล่ะ หรือแบบเรื่องไททันนะครับที่คนต้องสู้กับยักษ์อะไรประมาณนี้ครับยักษ์มันมีนัยยะบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นฐานความคิดความเชื่อนะที่เกิดขึ้นนะส่วนที่2ครับนะครับที่โตเกียวเซกะ ให้ความสำคัญนะครับก็คือส่วนของลำต้นนะลำต้นในที่นี้ครับมันคือวิธีการนะครับที่จะสร้างขึ้นมาเป็นการ์ตูนนะครับวิธีการประกอบสร้างครับน่าสนใจมากเลยครับมันมีเรื่องของการเล่าเรื่องใช่ไหมครับมีถึงวิธีการสร้างเรื่องมีวิธีการเขียนภาพมีวิธีการนะครับหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็มีวัตถุดิบบางอย่างเลยประมาณนะครับที่เอามาประกอบสร้างกันได้เช่นปมทางจิตวิทยาความเป็นมนุษย์นะครับของคนอะไรประมาณนี้ครับ เขาค่อยๆเอาทุกอย่างมาประกอบสร้างกันเช่นข้างแรมใช่ไหมครับที่โด่งดังแล้วก็มีคนชอบหลายๆคนครับรุยเป็นเด็กที่เขามีพ่อแม่เนี่ยประมาณนี้และเขาเนี่ยอ่อนแอ มูซันก็เลยให้โอกาสโดยการให้เลือดทำให้ตัวรุยเองเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นครับแต่แลกมากับการเป็นอสูรนะครับแต่พ่อแม่เห็นว่าตัวลูกตัวเองนะครับทำร้ายคนอื่นนะครับก็เลยคิดว่าจะฆ่าลูกตัวเองทิ้งครับแล้วก็ฆ่าตัวเองตายตามด้วยครับเป็นการรับผิดชอบ ต่อคนในสังคมครับนี่เป็นความคิดแบบ active citizen ของคนญี่ปุ่นแต่ตัวรุยเองกลับไม่เข้าใจครับเขาคิดว่าพ่อแม่เขาอะทิ้งเขาครับ แล้วก็พ่อแม่เนี่ยครับไม่ได้ทำหน้าที่ของพ่อแม่เพราะว่าคนญี่ปุ่นจะให้ความสำคัญกับหน้าที่ของคนในครอบครัวมากๆใช่ไหมครับ วิธีการประกอบสร้างเหล่านี้น่าสนใจมากเลยครับเช่นตัวละครแม่นะครับเขาจะมีใยที่สามารถชักใยคนอื่นใช่ไหมครับให้คนอื่นปฏิบัติตามได้ มันเหมือนกับหน้าที่ของแม่ใช่ไหมครับที่เกิดขึ้นนะครับที่แม่เขาจะเป็นคนดูแลคนทุกคนในครอบครัวอะไรครับอันเนี้ยผมไม่ตีความให้ทุกคนต้องตีความเองเพราะว่าในคาบเรียนเราจริงๆผมก็จะไม่ตีความให้เด็กเนอะให้เด็กๆไปตีความกับสิ่งเหล่านี้เองครับและส่วนสุดท้ายครับที่เกิดขึ้นครับก็คือมันจะเป็นส่วนกิ่งนะครับแล้วก็ส่วนใบเนื้อประมาณนะครับส่วนนี้มันคือการเอาการ์ตูนไปขายครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราเรียนมังงะมาเนี่ยนะครับ เราจะเรียนไปเพื่อเป็นการประกอบอาชีพถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่างมากเลยครับในการที่เราจะสร้างการ์ตูนขึ้นมานะครับหนึ่งเล่มแล้วก็ขายได้แล้วก็มีชื่อเสียงเนี่ยในที่นี้เราก็ชวนเด็กๆนะครับค่อยๆสัมผัสแล้วก็ค่อยๆดูด้วยนะครับว่าการ์ตูนแต่ละเรื่องมันดังขึ้นมายังไงแล้วก็วิธีการขายของแต่ละเรื่องเป็นยังไงครับพอ ธุรกิจการ์ตูนนะครับที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันถูกผูกโยงนะครับกับหลายสิ่งหลายอย่างเช่น จากการ์ตูนตัวนี้ครับก้าวข้ามไปสู่แอนิเมชันนะครับนี่คือแบบว่าโมเดลครับที่เราได้แรงบันดาลใจมาเนี่ยแต่เราก็ใช้วิธีการปรับให้เข้ากับบริบทไทยนะครับแล้วก็ ชวนเด็กๆนะครับตั้งคำถามกับบางเรื่องนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เด็กๆเลือกเองด้วยส่วนหนึ่งสิ่งหนึ่งที่อยากฝากไว้เพิ่มเติมครับก็คือว่า ถ้าเกิดสมมติว่าเรามองด้วยแว่นอันเก่าเนี่ยเราจะมองว่าการ์ตูนมันอาจจะเป็นเรื่องไร้สาระทำให้เด็กอะนะครับไปฝันลมๆแล้งๆแต่อย่าลืมนะครับว่ามนุษย์ทุกคนนะครับถูกประกอบสร้างจากความฝันนะถ้าเกิดมนุษย์ไม่มีความฝันนะครับ โลกเราก็จะแบบว่าไอ้นะครับไม่ได้สวยงามขนาดนี้ครับดังนั้นตัวการ์ตูนนะครับไม่ว่าจะเป็นมังงะ comic หรือว่าเป็นแอนิเมชันเนี่ยมันอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆในชีวิตของเด็กก็ได้นะครับและการที่เด็กๆนะครับได้เสพการ์ตูนนะครับเขาเหมือนกันตามหาจิ๊กซอว์ครับชิ้นส่วนที่เขาหายไปครับมาเติมเต็มตัวเขาเองนะครับแล้วก็ต่อแล้วก็ประกอบสร้างตัวเขาเองนะครับว่าตัวเขาเองในอนาคตจะเป็นอย่างไรครับดังนั้นวรรณกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนหรือว่าเป็นวรรณกรรมประเภทอื่นๆนะครับมันก็คือ หัวใจนะครับของการเรียนรู้อย่างหนึ่งเนี่ยเด็กๆก็เป็นครูของผมนะครับการ์ตูนบางเรื่องผมไม่ได้เก่งเป็นของเขาเลยนะครับประมาณนี้ครับแต่เขาอะเล่าให้ผมฟังแล้วเขาวิเคราะห์ให้ผมฟังนะครับมันกลายเป็นว่าเป็นพื้นที่ครับที่เราที่เป็นครูและเด็กอะครับจะเท่าเทียมกันแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันครับและนี่คือหัวใจของการเรียนรู้มากกว่าการที่คุณครูคนหนึ่งจะออกมาสอนอย่างเดียวใช่ไหมครับอันนี้คือหัวใจแห่งการเรียนรู้ที่แท้จริงครับ
อืม